สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้ตำซั่วปูนาดองนัวๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้ะก่อนสิกินเนาะพี่น้องจั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีสานคนบ้านจานนำเด้อจ้ะพี่น้อง YouTube กะอีสานคนบ้านจานจ้ะ เพจ Facebook กะอีสานคนบ้านจานแฟนเพจจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ได้หน่อไม้หน่องามๆจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งนา ยอดอ่อนๆจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องจ๋า มา พี่น้องจ๋า หอมอีปูดองห่วยๆ หน่อไม้ก็อ่อน หวานแฮงพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไข่พี่น้อง เบิ่ง เป๊ะเวอร์อีหลีพี่น้อง ตำใส่ ทั้งพริกแห้งพริกสด แซ่บคักพี่น้อง กล้ามใหญ่ๆพี่น้อง ดูดปู แซ่บคักพี่น้องจ๋า อืม ปูดองเนื้อแน่นๆเนาะพี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะ ตำไทยบักกอก แห้งนัวบักกอกหวานบักกอกแซ่บพี่น้อง ลองตำมือแล้วจ้ะตำซั่วปูนาดองแซ่บคักจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ตัวน้อยๆกับไข่ น้ำใหม่ก็อ่อน หวานแซ่บจ้ะ อืม พี่น้องลืมซ้อน ลืมซ้อนลืมทิชชู่ อืม แซ่บจ้ะ มีแต่คำว่าแซ่บอีกแล้วเนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นก็เป็นข้าวปุ้นเส้นสดเด้อพี่น้อง เส้นน้อยๆ ตำใส่ ถึงน้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง เข้าไปในเส้น นัวเป็นตาหน่ายจ้ะ มื้อนี้ตำได้ นัวแซ่บหลาย ว้ายพี่น้องเบิ่ง มาเด้อ มากินนำอีสานคนบ้านจาน <coughs> ไว้ แซ่บหลาย ปลาแดกลงคอพี่น้อง สมน้ำพื้น ขออภัยเด้อพี่น้อง บ่สุภาพปานใด เกลี้ยงตับพี่น้องบ่ได้เอาช้อนมานะพี่น้อง อื้อหือ เบิ่งพี่น้องเอ้ยปูไข่ อืม มันแฮง แซ่บจ้ะเมนูนี้ก็ได้